ในช่วงปีที่ผ่านมา รายการมองเรามองโลกได้เสนอเทรนด์ใหม่ๆของโลกที่น่าสนใจมากมาย อย่าง Co-working Space รูปแบบใหม่ในการให้เช่าสถานที่เพื่อทำงาน อาจเป็นรายวัน รายเดือน หรือรายปี โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงาน คนที่ใช้บริการมักเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำอาชีพอิสระ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ทำงานที่ไหนก็ได้
ถ้าพูดถึงว่าคำว่า co-working space เนี่ยมันอาจจะเป็นคำใหม่ในในเมืองไทยนะครับหรือแม้แต่เมืองนอกเองเนี่ยคือมันก็เพิ่งเพิ่งเกิดมาไม่นานนักนะครับผม
ค่ะ
ถ้าจะนิยามง่ายๆเนี่ยก็คือเป็น space space หนึ่งที่คนสามารถมานั่งทำงานด้วยกัน แล้วก็แชร์ไอเดียอะไรกัน อาจจะเป็นเป็นความชอบที่ลักษณะคล้ายๆกัน หรือว่ามีงานที่สามารถมาต่อต่อยอดกันได้ มันเหมือนกับเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ
แม้ Co-working Space ในไทยจะเริ่มเป็นที่ตอบรับ แต่ก็ยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายๆคน สิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นคือการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของ Co-working Space กับการทำงานที่บ้านและร้านกาแฟ
อันนี้จะเป็นคำถามที่คนพอรู้จักเราเนี่ยจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมฉันจะต้องมานั่งที่นี่ล่ะฉันนั่งทำงานที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลายคนที่มันตัดสินใจมานั่งที่เราเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทำงานที่บ้าน เอ๊ะฉันต้องอาบน้ำให้หมาฉันต้องอาบน้ำให้สุนัข
ค่ะ
นะครับพ่อแม่ชวนไปเดินตลาดช้อปปิ้งบ้างละ เห็นเตียงแล้วก็ไม่ได้ละต้องเลื้อยละซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมัน มันเป็นบรรยากาศที่อาจจะสบายเกินไปสำหรับการทำงานนะ
คือร้านกาแฟเนี่ยมันได้ในแง่ของผู้คนเนี่ยมันมันมันมีเสียงนิดนึงได้มีเห็นอะไรที่มัน movement ตลอดเวลามันช่วยด้าน creativity ได้ดี ทีนี้มันยังไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการ facility ที่คล้ายกับออฟฟิศอยู่ดี ซึ่งที่บ้านอาจจะมีอาจจะดีมีไม่หมดทุกอย่าง นะครับ แต่ร้านกาแฟไม่มีให้แน่นอนคือ เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องแฟกซ์สแกนเนอร์ปรินเตอร์ โทรศัพท์ ถ้าเขาทำบนคอมเงี้ย ปลั๊กไฟมีอยู่ที่หรือเปล่า เก้าอี้นั่งสบายไหมร้านกาแฟเนี่ยเก้าอี้มักจะ นั่งไม่เหมาะกับทำงานนั่งสบายแบบเอนไปอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่านั่งนั่งทำงานไม่ได้ โต๊ะก็จะอีกแบบหนึ่ง นะครับมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการทำงานจริงๆ Co-working มันเลยดึงข้อดีของออฟฟิศนะครับของร้านกาแฟของบ้าน แล้วก็ลบจุดจุดด้อยของมันไปนะครับ
อีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังมาแรงคือ crowdfunding ซึ่งเป็นการระดมทุนจากกลุ่มคนทั่วไป โดยผู้ต้องการหาทุนจะเสนอโครงการของตัวเองและเงินที่ต้องการ ผ่านทางเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการระดมทุน ใครสนใจอยากสนับสนุนโครงการนั้น ก็จะร่วมให้เงินลงทุน มากน้อยแตกต่างกันไป หากโครงการนั้นระดมทุนได้สำเร็จในกรอบเวลาที่กำหนดไว้ ผู้ระดมทุนก็จะได้เงินทุนนั้นไปดำเนินโครงการของตัวเองต่อไป โดยไม่ต้องคืนเงินให้กับผู้ลงทุน แต่อาจให้สิ่งตอบแทนในรูปแบบอื่นแทน อย่างเช่น แบรนด์รองเท้าฟาบูชู และโครงการผลิตหนังสือ Afterword ของคนไทย ก็ใช้วิธีการ crowdfunding ในการระดมทุนเพื่อทำธุรกิจค่ะ
Crowdfunding อะนะคะก็คือจะเป็นแบบเอ่อทางเลือกของการโปรโมทแบรนด์โดยที่หนูยังไม่ต้องเอ่อลงทุนคือมันยังการเสี่ยงมันจะน้อยอะค่ะส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งหนูว่าอาจจะเป็นตัวที่ว่าถ้าโปรเจกต์ success อะค่ะมันจะเป็นสื่อค่ะที่ดีในการช่วยโปรโมทแบรนด์เราสู่ลูกค้าที่เป็น international ค่ะแล้วก็ลูกค้าไทยด้วยอะค่ะเหมือนเป็นสื่อกลางหนูว่าดีอะค่ะค่อนข้างดีเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้วิธี crowdfunding หรือว่าระดมทุนออนไลน์คะในการที่จะพิมพ์หนังสือคะ
คือมันก็เริ่มมาจากว่ามันมีเนื้อหาที่เราคิดว่ามันมีคนต้องการอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะเพราะกลไกตลาดหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เนื้อหาแบบนี้ไม่สามารถถูกถ่ายทอดออกมาในในวงกว้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าพฤติกรรมของคนไทยเนี่ยชอบบริจาคค่ะแต่เราแต่ว่าการระดมทุนเนี่ยไม่ใช่การบริจาค มันคือการเหมือนกับช่วยกันลงเงินเพื่อให้เกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วคนที่ลงเงินเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนกลับไปนะเราก็คิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราลองดูไหมคือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ crowdfunding เนี่ยมันจะ work หรือไม่ work ดังนั้นมันต้องทดลองอะค่ะ
Social Enterprise หรือกิจการเพื่อสังคม เป็นรูปแบบใหม่ของการให้ ที่ใช้รูปแบบการทำธุรกิจมาแก้ปัญหาสังคม โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงการรับเงินบริจาค เพราะสามารถสร้างรายได้เลี้ยงให้กิจการดำเนินต่อไปได้ด้วยตัวเอง กิจการเพื่อสังคมกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมากในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหราชอาณาจักร อย่างเช่น กิจการ Rubies in the Rubble ซึ่งเป็นกิจการทำชัตนี่ หรือซอสผักและผลไม้ ที่ทำจากผักและผลไม้ที่กำลังจะถูกนำไปทิ้ง เป็นการแก้ไขปัญหาเศษอาหารเหลือทิ้ง และแก้ไขปัญหาคนว่างงานค่ะ Do people really care that by buying um, chutneys or jam as well that you do, which are made from um, waste, fruits and vegetables, and maybe help the world a little bit? Do they really care about this?
Um, you're very right, though. It's a food product, and I'm, I'm the same as anybody else. I first of all will think of my stomach when I'm thinking of food. Um, so for the first nine months, we didn't tell anyone about the backstory, and we made sure that the product, you know, stood on its own two feet and, and sold um, for just for the taste and the look, and that it was a product that people loved. And then we started, that the, the story behind it is an add-on. Um, firstly, it's got to compete Uh, in the market. A social enterprise can't just be a charity. It's people will buy it once if just for the story. Um, but to be a successful, sustainable social enterprise, you need to be competing on the shelf with everybody else.
Do you think social enterprise is um, just a, a trend, just a fashion, or is it here to stay?
My generation, I think, uh, is big for social change and for doing things out of passion. Um, when I was working in the bank, uh, it was through the financial crisis, and seeing money devalued overnight uh, made me really question why I was working so hard for it.
Mm.
Um, and, and now I feel like I'm working really hard for something that actually matters,
Mm.
um, and can, and can change things. Uh, so no, I think, I think social enterprise is here to stay, and it's gonna grow so much it, it becomes the norm.